ยินดีต้อนรับสู่บูธของประเทศ Israel ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง เราภูมิใจนำเสนอวิวัฒนาการของ Israel ที่พัฒนาไปสู่การเป็นประเทศที่เข้าถึงได้และครอบคลุมคนทุกกลุ่ม Israel ซึ่งเป็นประเทศใหม่ขนาดเล็กและมีประชากรเพียง เก้า ล้านคน เป็นแบบอย่างชั้นนำระดับโลกในการเปลี่ยนแปลงให้เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าถึงได้และครอบคลุมคนมากที่สุดในโลก Israel เป็นคลื่นลูกใหม่ในด้านการเข้าถึงได้และการไม่แบ่งแยกเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลก แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ประเทศ Israel ยังกลายเป็นสถานที่ซึ่งผู้พิการประเภทต่างๆ ได้รับการส่งเสริมให้มีบทบาทในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี ความเคารพ สิทธิที่เท่าเทียมกันและช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุด ความสามารถในการเข้าถึงของผู้พิการในเมืองในประเทศ Israel Israel เป็นที่รู้จักจากเมืองใหญ่ๆ เช่น นครเทลอาวีฟ และกรุงเยรูซาเล็ม Israel มุ่งที่จะอำนวยความสะดวกในเมืองใหญ่ที่มีถนนสายหลักอันแออัด และช่วยให้ผู้ที่นั่งรถเข็นคนพิการ รวมทั้งผู้ที่มีข้อจำกัดทางการเคลื่อนไหวสามารถเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆ ของเมืองเหล่านั้นได้ โดยยังคงรักษาโครงสร้างภูมิประเทศและประวัติศาสตร์ของเมืองไว้ Israel เข้าใจถึงความสำคัญของความสามารถในการเข้าถึงของผู้พิการในเมือง และให้บริการที่เท่าเทียมกันแก่ทุกคน จึงพยายามทำให้เมืองต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ รวมทั้งให้บริการและข้อมูลที่นำไปใช้งานได้ง่ายสำหรับผู้พิการ การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลใน Israel กระทรวงการท่องเที่ยวของ Israel เล็งเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล และพยายามอย่างยิ่งเพื่อให้แน่ใจว่าการท่องเที่ยวใน Israel สามารถเข้าถึงได้ ไม่เลือกปฏิบัติ ครอบคลุมคนทุกกลุ่ม และเหมาะสำหรับผู้ที่มีความทุพพลภาพและผู้สูงอายุ กระทรวงดำเนินการอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ เช่น การออกกฎหมาย หรือแม้กระทั่งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สานต่อเจตจำนงเหล่านี้และผลักดันประเด็นสำคัญดังกล่าว เทคโนโลยี ในขณะที่โลกค่อยๆ พัฒนาเป็นดิจิทัลมากขึ้น และอ้างอิงจากการคาดการณ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มการใช้จ่ายด้านไอทีทั้งหมดจะเติบโตในเชิงบวก ดังนั้นการที่ผู้คนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจึงจำเป็นอย่างยิ่ง การทำให้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและบริการที่ใช้เทคโนโลยีสามารถเข้าถึงได้ จะช่วยให้สามารถใช้งานได้จริง การส่งเสริมที่ไม่เพียงพอจะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจที่ผู้พิการและผู้สูงอายุเผชิญอยู่มีปัญหามากขึ้น ในฐานะชาติแห่งสตาร์ทอัพ อิสราเอลสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมชั้นนำของโลกในด้านความช่วยเหลือ เทคโนโลยีการฟื้นฟูสมรรถภาพขั้นสูง และแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์มากมาย เพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยของคนพิการทั่วโลก ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของทีมแพทย์และผู้ดูแล ในบรรดาเทคโนโลยีเหล่านี้ คุณจะได้รู้จักแอปพลิเคชันการนำทางด้วยเสียง ซึ่งช่วยให้คนตาบอดสามารถเดินทางได้ด้วยตนเองบนท้องถนน รู้เส้นทางในอาคารสาธารณะ และใช้ระบบขนส่งสาธารณะได้โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าคลำทาง นอกจากนี้ อิสราเอลยังได้พัฒนาเทคโนโลยีผู้ช่วยสำหรับผู้พิการทางสายตา เช่น อุปกรณ์ช่วยอ่านข้อความที่โด่งดังของ OrCam มูลนิธิ Access Israel บูธนี้เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย และมูลนิธิ Access Israel ในฐานะที่เป็นองค์กรชั้นนำของประเทศอิสราเอล Access Israel ได้เร่งกระบวนการการทำให้ประเทศเข้าถึงได้สำหรับทุกคน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี และกลายเป็นที่ปรึกษาระหว่างประเทศ รวมทั้งที่ปรึกษาอย่างเป็นทางการขององค์การสหประชาชาติ ความสำเร็จเหล่านี้เป็นผลมาจากโครงการริเริ่มที่หลากหลาย กิจกรรมที่สร้างความตระหนักรู้อย่างต่อเนื่อง และพัฒนารูปแบบของธุรกิจต่างๆ โดยมุ่งให้ประเทศอิสราเอลเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างแท้จริง ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานด้วยกัน รวมทั้งให้โอกาสเราแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทย